สวัสดีครับ วันนี้หน่วยการจัดการความรู้วิทยาลัยการจัดการ มหาวิทยาลัยมหิดล ขอนำเสนอ CMMU Share and Learn นะครับ ในวันนี้จะนำเสนอการสรุปหนังสือนะครับ ในหัวข้อหนังสือสามเล่มที่ทำให้โลกของคนทำงานชัดเจนขึ้นนะครับ โดยจะแบ่งการสรุปหนังสือทั้งสามเล่มนี้เป็นสามตอนนะครับ บทความนี้เป็นบทความที่เขียนโดยวิภาวรรณสุดสง่า ทริตวันชัยวสุ และคุณภัทราพรดุลมดันนะครับ ซึ่งเผยแพร่ในเว็บไซต์ creative thailand dot org นะครับ ก็ขอได้โปรดติดตามกันนะครับ เล่มแรกนะครับจะเป็นหนังสือที่ชื่อ Rest Why You Get More Done When You Work Less นะครับ โดย Alex Soojung-Kim Pang นะครับ ปังเป็นที่ปรึกษาของ Silicon Valley นะครับ เขาให้เหตุผลว่าถ้าจะประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นในทุกๆด้านของชีวิต จะต้องนึกถึงและให้ความสำคัญกับการพักผ่อนด้วย เพราะว่าเราไม่อาจทำงานได้ดีหากไม่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ซึ่งคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ในประวัติศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จทั้งทางด้านศิลปะและวิทยาศาสตร์ ล้วนแต่ให้ความสำคัญกับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ โดยการพักผ่อนที่เหมาะสมนั้นไม่เพียงช่วยฟื้นฟูและสร้างพลังงานให้ร่างกาย แต่ยังช่วยบูสต์พลังให้กระบวนการด้านความคิดสร้างสรรค์ให้ทำงานได้ดีขึ้นด้วย เนื้อหาของหนังสือเล่มนี้แบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ และส่วนที่สองเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรักษาความคิดสร้างสรรค์นั้นไว้ให้ยั่งยืน พร้อมทั้งนำเสนอเนื้อหางานวิจัย โดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์และบทบาทของการพักผ่อน ซึ่งจะพบว่าการพักผ่อนนั้นถือเป็นทักษะอย่างหนึ่ง เหมือนกับการร้องเพลงและการวิ่งที่จะช่วยเพิ่มความสดชื่น และฟื้นฟูร่างกายได้มากขึ้น นอกจากนี้ในเล่มยังได้รวบรวมงานวิจัยด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนอนหลับ จิตวิทยา ประสาทวิทยา เวชศาสตร์การกีฬา สังคมวิทยา และสาขาอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง โดยการค้นพบเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงบทบาทที่สำคัญในการเสริมสร้างสมอง การเรียนรู้และสร้างแรงบันดาลใจ พร้อมทั้งศึกษาถึงช่วงเวลาของการทำงาน และการใช้เวลากับวันหยุด ในแต่ละวันอย่างเหมาะสม ของบุคคลเหล่าของบุคคลที่มีความคิดสร้างสรรค์ และประสบความสำเร็จในระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นคนดังในอาชีพนักเขียน นักออกแบบ นักดนตรี หรือนักกีฬาโอลิมปิก เป็นต้น อ่านจบแล้วอาจจะได้ข้อสรุปว่าการทำงานที่ดีขึ้น ไม่ได้หมายความว่าทำงานได้ปริมาณเพิ่มมากขึ้น แต่หมายถึงการทำงานน้อยลง แต่พักผ่อนได้ดีขึ้นมากกว่า และการพักผ่อนก็อาจจะเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญของการเกิดความคิดสร้างสรรค์ได้ เช่นกัน ครับ นั่นก็เป็นเนื้อหาสรุปโดยย่อๆนะครับของหนังสือเล่มแรก Rest Why You Get More Done When You Work Less โดย Alex Soojung-Kim Pang นะครับ ก็ขอได้โปรดติดตามการสรุปหนังสือเล่มที่สองและเล่มที่สามในตอนต่อไปนะครับสำหรับณวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ